มีคนติงคือเมื่อวานเนี่ย
อืม
เมื่อวานมีรัฐพิธีเปิดการประชุมรัฐสภา
ใช่ค่ะ ใช่แล้วเป็นพิธีการ
เมื่อวานเนื้อหาสาระของการประชุมไม่มีหรอก
ใช่เป็นพิธีการ
เพราะเป็นวันรัฐพิธีมันเป็นสัญลักษณ์
ใช่
เป็นสัญลักษณ์แห่งการ เริ่มต้นสมัยประชุมรัฐสภา
ค่ะ ถูกต้องค่ะอืม
ประมุขของประเทศ เสด็จมาเป็นองค์ประธานในพิธี
ค่ะ
นะครับ โอเค บรรดาสส แต่งชุดขาว
อืม
ไปกันโดยพร้อมเพรียง
ใช่ค่ะทุกพรรคสว
เสร็จสิ้นรัฐพิธี
อืม อืม
ก่อนกระจายตัว มันเป็นธรรมชาติและมันเป็นธรรมดาโดยเฉพาะคนไทยพลาดไม่ได้ มันต้องถ่ายรูปหมู่
อืมลูกหมู่
มันต้องถ่ายรูปหมู่
รวมหมู่รวม
ที่กลายเป็นประเด็นในโซเชียลมีเดียก็คือภาพหมู่ของสส พรรคก้าวไกล
ค่ะ
ไปดูภาพหมายเลข A คล้ายกับไม่มีอะไรใช่ไหม
ดูโดยภาพรวมก็ดู smooth นี่ทุกคน
คล้ายกับไม่มีอะไรใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
คล้ายกับไม่มีอะไรใช่ไหมครับ ไปดูภาพหมายเลข B แน่
ตรงวงกลม
แล้วก็ซูมไปที่วงกลม
อืม
ถ้าสามารถทำได้ซูมไปที่วงกลม
เห็นชัดไหม
เรื่องของเรื่อง เรื่องของเรื่องนะเรื่องของเรื่องนะ
อ๋อซูมไม่ได้ดูได้เท่านี้แหละ
โอเคได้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 
เห็นละเห็นละ
ได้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 
<laughs>
มีสสก้าวไกลคนหนึ่งชื่อลอมดอน
รอมดอมปันจอค่ะเป็นสสบัญชีรายชื่อลำดับที่20ของพรรคก้าวไกล
ขณะถ่ายรูปหมู่ในชุดขาว
ค่ะ
และท่ามกลาง รัฐสภาอันโออาอลังการ ชูอะไรครับ ดู มือซ้ายของ ลอมดอนสิครับชูอะไรครับ
ชูมือขึ้นแล้วก็มีนิ้ว3นิ้ว
ชู3นิ้ว
ใช่
ชู3นิ้วทีนี้ผู้หลักผู้ใหญ่เขาก็สะกิดกัน สะกิดน้องๆที่ก้าวไกลโดยเฉพาะลอมดอน อย่าสร้างประเด็นเลย3นิ้วมันมีนัยยะทางการเมืองเพราะมันได้กลายเป็นสัญลักษณ์ทางการเมืองกันไปแล้ว
ค่ะ
การชู3นิ้วในบางที่บางทางในบางจังหวะในบางสถานการณ์ โอเคคุณชูนั้นอาจจะประกาศชัยชนะอาจจะประกาศความสำเร็จอาจจะอยู่ในอารมณ์หัวใจพองโตหรืออะไรก็แล้วแต่
แสดง อารยะขัดขืน อืม อืม
แต่ถ้าชูผิดที่ผิดทางผิดกาลเทศะ มันจะขยายความขัดแย้งตอกย้ำความขัดแย้ง
เอออันนี้มีคนตั้งข้อสังเกตมานะ
ก็เข้าใจ
อืม
หัวใจของลอมดอนพองโต
ค่ะ
ชนะแล้วอย่างน้อยชนะแล้วยกแรกยกสุดท้ายจะโดนน็อกก็เป็นเรื่องของยกสุดท้ายแต่ยกแรกชนะแล้วหัวใจพองโต ประกาศชัยชนะซะหน่อยชู3นิ้ว แต่ชูในชุดขาวท่ามกลางรัฐพิธีอย่างนี้ ผู้หลักผู้ใหญ่เขาก็สะกิดกันมาน้องเอ้ยอย่าขยันสร้างประเด็นกันนักเลย เหมือนโรมอย่าโกรธนะโรมเหมือนโรมอยู่ๆก็โพล่ง อย่างแรก ที่นายกพิธาจะขับเคลื่อนก็คือเปลี่ยนวันชาติจาก 5 ธันวาเป็น 24 มิถุนา เขาก็สะกิดกัน นี่คือสิ่งแรกที่จะทำเหรอ นี่คือสิ่งแรกที่ควรจะทำก่อนใช่ไหม ขยันสร้างประเด็นกันจัง จึงเข้าใจได้ว่าทำไมผู้เฒ่าผู้แก่ทำไมคนรุ่นเก่าๆในสังคมไทยเวลามองน้องๆที่ก้าวไกลจึงมองด้วยความรู้สึกหวาดระแวงด้วยความรู้สึกหนักอกหนักใจด้วยความรู้สึก ขยักขย่อน อิหลักอิเหลือ โกรธก็โกรธ แต่ก็ต้องสะกิดกันไม่ว่ากันนะครับ ไม่ว่ากันนะครับ
อ่ะจบป่ะ